<laughs> เออ
อืม
เฮ้ย
อืมนี่ด้วย
พอสักทีได้ไหม
เอ่อ ผมน่ะ
เฮ้ย
แค่เห็นรุ่นพี่กิน ผมก็อิ่มแล้วครับ
ผมก็ด้วยครับ แค่เห็นพี่ได้กินอย่างอร่อย ผมก็อิ่มใจ
โอ้โฮ
เฮ้ย
ทำไมกินเยอะขนาดนี้อะ หือ
เออนี่
<chuckles>
เออ
หือ
นี่อย่าแย่งสิ
ฮะ
ฉันไม่ให้นายกิน นี่ของฉันเนี่ย เฮ้ย แล้วเห็นฉันเป็นไอดอลหรือไง จะเอาแต่มองไปถึงเมื่อไหร่กัน เฮ้ยหงุดหงิดจะตายอยู่แล้วเนี่ย พวกผู้ชายไม่ได้เรื่อง โมโหแล้ว มันจะถึงสักทีไหมเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ความยุติธรรม เกียรติยศ หากท่านผ่านมาทางนี้ ขอให้รู้ว่าประเทศชาติเชื่อใจท่าน
เกมเดียวจบนะ
ใครที่แพ้ ต้องยอมหลีกทาง
อย่างชายชาตรี
ชายอกสามศอก เป่า ยิง ชุบ
ไม่นะ
ไปเถอะ ลุย
ไม่
ไปแล้วลุย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
โอ้ยนี่ดวงซวยชะมัดเลย
นะ
เชียร์